สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปอก็จะมาแชร์วิธีการห่อฐานกระทงต้นกล้วยแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ค่ะ ขั้นตอนแรกนำไม้บรรทัดมาวัดตรงส่วนของฐานเราจะหาจุดกึ่งกลาง เมื่อได้จุดกึ่งกลางแล้วเพื่อนๆนำตะปูเข็มนะคะ มาปักยึดไว้แบบนี้เลย และต่อไปค่ะ วัดจากจุดกึ่งกลางไปหาขอบฐานนะคะ วัดได้ระยะเท่าไหร่ให้เพื่อนๆบวกเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง อย่างในคลิปปาวัดได้เจ็ดเซนติเมตรปาก็จะบวกเพิ่มเป็นสิบสี่เซนติเมตร แล้วก็นำมาวัดกับขอบใบตองทั้งฝั่งซ้ายและขวาจากนั้นนะคะ เราก็ตัดตามเส้นแล้วก็ระยะที่เราวัดได้เลย ตัดไปจนกว่าจะสุดความยาวของปลายใบตอง ในส่วนของวิธีการวัดความยาวของใบตองนะคะ ให้เพื่อนๆนำใบตองที่เลือกในส่วนของช่วงที่ตรงๆหน่อยนะคะ แล้วก็นำทั้งสองด้าน ด้านบนและด้านล่างตรงนี้มาประกบกัน จากนั้นก็นำมาวัดเป็นเส้นแบบนี้ได้เลยค่ะ ในตัวอย่างในคลิปก็จะเป็นเพียงการสาธิตเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ระยะในการตัดใบตองเพื่อนๆปรับเปลี่ยนตามขนาดฐานที่เพื่อนๆนำมาใช้งานนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ในรูปแบบนี้ต่อไปนะคะ เพื่อนๆหันฝั่งสีด้านนวลขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็นำฐานของเราวางให้ตรงจุดกึ่งกลางแบบนี้ค่ะ ต่อไปประกบด้านบนตรงนี้นะคะ ขึ้นไปแล้วก็ฝั่งตรงข้ามประกบเข้าหากัน ในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้น ใบตองขอบด้านล่างและขอบด้านบนนะคะ ให้ตัดเกินออกมาอยู่ที่สามเซนติเมตรแบบนี้แล้วก็ดึงให้กระชับ ต่อไปก็นำตะปูเข็มมาปักยึดเลยค่ะ เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วนะคะ และขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆนำตะปูเข็มมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำในส่วนของการฉีกใบตองให้เป็นร่องนะคะ ให้เป็นเส้นทั้งสองฝั่ง เริ่มต้นการทำเส้นขอบเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ ต่อไปเว้นระยะอยู่ที่หนึ่งนิ้ว แต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะการเว้นได้ตามความเหมาะสมนะคะ การทำในคลิปเป็นการสาธิตเพื่อนๆได้ชมกันเท่านั้นนะคะ ทำแบบนี้แล้วค่ะวนไปเลย จนกว่าจะครบทั้งสองด้านค่ะ และอีกหนึ่งด้านก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ทำใบตองให้เป็นเส้นๆแบบนี้วนไปเลยค่ะ ค่ะ และเมื่อทำครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆเก็บมุมนะคะ ฝั่งไหนก็ได้ ลงไปด้านล่างก่อนนะคะ แบบนี้ไม่ต้องเอาสวยค่ะเพื่อนๆ แค่เก็บมุมลงไปก่อน จากนั้นนำเส้นที่หนึ่งนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ที่เราถนัด พับลงไปหาฐานแบบนี้ ครั้งที่สองค่ะ พับครั้งที่สอง โดยการเกยทับกันเว้นระยะตามที่เหมาะสม ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ แบบนี้ค่ะ กดดึงให้แน่นเลยนะคะจากนั้นก็นำตะปูเข็มปักยึดไว้ก่อนในส่วนของชุดแรก เพื่อนๆไม่จำเป็นว่าต้องทำแบบสามครั้งสี่ครั้งแบบของปานะคะ เอาที่ตามที่เราพับลงไปแล้วก็ได้มุมที่สวยงามเพื่อนๆสามารถปักในตะปูเข็มเนี่ยยึดได้เลยนะคะ ทำแบบนี้ละค่ะ เก็บมุมวนไปจนกว่าจะครบทุกเส้นนะคะ ค่ะหนึ่งฝั่งตรงนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยก็ทำอีกหนึ่งฝั่งเหมือนกันเลยค่ะ พับเก็บมุมลงบนไปนะคะ การทำในรูปแบบนี้ค่อนข้างที่จะทำง่ายเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดทำค่ะ พับแล้วก็เก็บมุมบนไปเลยนะคะ ในส่วนของใบตองเราใช้ใบตองสดนะคะ ไม่ต้องไปผึ่งลมให้นิ่มนะคะ ก่อนนำมาทำ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ